Sky. Today we are learn about English. สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องแนนสองห้าห้าเจ็ดนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งถามคำถาม ไม่ถามคำถามดีกว่า แค่จะให้สะกดแล้วก็อ่านคำศัพท์นะคะคำแรกเลยคำว่า eraser พูดตามนะคะ eraser eraser แปลว่ายางลบ color pencil color pencil color pencil แปลว่า ดินสอสีนะคะ cutter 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 แปลว่าคัตเตอร์นะคะ book book แปลว่าหนังสือนะคะ mop mop ไม้ถูพื้น bin bin แปลว่าถังขยะ map map แผนที่ lunch box lunch box แปลว่ากล่องอาหาร scissor scissor กรรไกร envelope envelope แปลว่าซองจดหมาย crayon crayon แปลว่าสีเทียน pencil pencil แปลว่าดินสอ pen pen แปลว่าปากกา school bag school bag กระเป๋านักเรียน backpack backpack กระเป๋าเป้ paper paper แปลว่ากระดาษ globe globe ลูกโลก stamp stamp paper clip paper clip ลวดหนีบกระดาษ pencil holder pencil holder ที่ใส่ดินสอ bookcase bookcase ตู้หนังสือ Highlighter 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 ปากกาเน้นข้อความหรือไฮไลท์ Broom broom ไม้กวาด Pencil case pencil case กล่องใส่ดินสอ Pencil sharpener pencil sharpener กบเหลาดินสอ Glue stick glue stick กาวกาวแท่ง Ruler ruler ไม้บรรทัด Notebook notebook สมุด Ink ink หมึก Clock clock Desk เอ้ย clock นาฬิกา Desk โต๊ะ ตอนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับสำหรับคลิปหน้าเนาะถ้าเราจะมาทำนะคะอ่ะเราจะมีคำศัพท์ที่ควรควรควรได้รู้กันนะ ควรได้ควรได้เห็นกันนะ ไม่งั้นก็จะไม่รู้ แล้วก็อันนี้จะมีคำถามมาท้ายคลิปด้วยนะคะ มีห้าคำศัพท์นะคะที่ต้องควรรู้กันไว้เลย Blackboard blackboard แปลว่ากระดานดำนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นมันเป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่าความจริงอ่ะมันเป็นกระดานดำ รู้ไหมทำไมถึงเรียกว่ากระดานดำ คนสมัยโบราณ ตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นสีดำ แต่ว่าเขาก็เรียกว่ากระดานดำ แต่คราวนี้พอเขาพัฒนาขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นสีเขียว ก็เลย แต่ว่าก็ยังติดปาก ยังเรียกกระดานเขียวยังไม่ได้ ก็เลยเรียกว่ากระดานดำค่ะ ต่อไปคำว่า whiteboard whiteboard แปลว่ากระดานไวท์บอร์ด ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้แปลว่ากระดานดำ ส่วนอันนี้เรียกว่ากระดานไวท์บอร์ด ไม่ได้เรียกว่ากระดานขาวนะคะ เหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับกระดานดำ เพราะคนติดเรียกกระดานดำ เดี๋ยวจะเรียกสลับกันไปเนาะ อ่ะ ก็เลยเรียกว่าไวท์บอร์ดค่ะ อีกอันนึงค่ะ computer computer แปลว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ เขาไม่ได้เรียกว่าคอมพิวเตอร์นะ เขาต้องเรียกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไป chair chair แปลว่าเก้าอี้ Chalk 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 เอาไว้เขียนเขียนกระดานดำนะคะ ต่อไปคำถามท้ายคลิป เอ้ยท้ายคลิปนะคะ ก็จะให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าคำนี้อ่านว่าอะไรที่แปลว่าเข็มทิศนะคะ เข็มทิศนะคะ อ่านว่าอะไรพิมพ์คอมเมนต์ภาษาไทยนะคะ ห้ามดูเฉลยนะ เฉลยภายในเวลา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หมดเวลา เฉลยค่ะ compass compass แปลว่าเข็มทิศนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแนนสองห้าห้าเจ็ด ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมมาดูคลิปเรานะ เดี๋ยวจะมี อี พี สอง มาสะกดคำกันนะคะ บ๊ายบาย